วันนี้ป้าจะพาทำยำมาม่า มาม่าป้านี่ ลวกแล้วนะ ลวกแล้ว ใช้อยู่ที่ <coughs> เดี๋ยวนี้หมู หมูกรอบป้า หมูกรอบป้า สองชิ้นทอดได้เลยแค่นี้ แล้วก็ นี่เห็ดหูหนูขาว หูหนูขาว ล้างแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วเอาไปลวก ลวกสักพักหนึ่งสิบนาทีก็ตักออก แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น นี่หอมใหญ่นะ หอมใหญ่ นี่หอมแดง ใบขึ้นช่าย น้ำปลา นิดหน่อย ซอสฝาเขียว ก็น้ำตาล น้ำตาลทราย ผงปรุงนิดนึง แล้วก็น้ำมะนาว มองไม่เห็นเนาะ พริกขี้หนูเนาะ ตามชอบมากน้อย เดี๋ยวป้าทำน้ำยำก่อนนะ มะนาวป้าลูกใหญ่นะ เนี่ยลูกนึงยังไม่หมดนะเต็มถ้วยเนี่ย ก็จะใส่ เนี่ยสองช้อนไปเนี่ย เนี่ยสองช้อนแล้วนะ เนี่ยสามช้อนลูกเขาใหญ่ไงน้ำเยอะ สามช้อนนั่นเนี่ย ก็ใส่น้ำปลาไปแล้วนะ นี่ ฝาเขียว ผงปรุงนิดหน่อยนะ เพราะว่ามาม่าเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว แต่ป้าไม่ได้ใส่เครื่องของเขานะ น้ำตาลช้อนหนึ่ง ก็ใส่ช้อน ช้อนโต๊ะ ละลายน้ำก่อน ขอเวลาหน่อยนะ ละลายน้ำก่อน ถ้าใครมีน้ำเชื่อมมันก็ง่ายแล้วเนาะ น้ำตาลนี่ก็ยัง คนน้ำเอา เดี๋ยวป้าขอชิมก่อนนะ ชิมก่อนว่าเปรี้ยวมากไหม เปรี้ยวอยู่นะจะเติมนิดนึง เติมอีกช้อนชา เพราะเครื่องเยอะ ก็จะใส่ หอมแดง หอมแดงหอมใหญ่ ขออนุญาตวางหน่อย พริกจ้ะ เห็ดจ้ะ เดี๋ยวเอาไปราดอีกทีเพราะว่ากำลังนี่ไม่หมดหรอก เห็ดนี่ดอกนะ เข้าเห็ดให้เข้าก่อน เดี๋ยวค่อยชิมใหม่ใส่เห็ดแล้วเดี๋ยวชิม ถ้าจืดหรือจะเพิ่ม น้ำจะไม่พอเพราะว่า ป้าไม่ได้ใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำก็เลยน้อย น้ำเห็ดก็ออกเลยเนี่ย เพราะเราลวกเขาคงมีน้ำอยู่ในเห็ด แล้วชิมใหม่ เดี๋ยวป้าขอเติมน้ำปลา จะเติมน้ำปลากับปลาเขียวอย่างละหน่อย น้ำปลาครึ่งช้อนพอนะเพราะช้อนนี้ลึกไม่ต้องเต็ม เดี๋ยวเค็มไม่กินไม่ได้เพราะว่ามาม่าเขามีรส เค็มอยู่แล้ว เติมหน่อย เห็ดลงไป รสเปลี่ยนเลย เราจะใส่น้ำตาลอีก สองช้อนชาเนาะ เห็นเปล่าเอ่ย พอเติมน้ำตาลอีกสองช้อนชานะ แล้วมะนาวก็จะบีบให้หมดเลย ยำต้องออกเปรี้ยว นำหน้าเนาะ เค็มตาม ยำถ้าหวานก็ไม่อร่อยต้องเปรี้ยว เปรี้ยวนำ เดี๋ยวป้าขอนี่ เคลียร์ตรงนี้ก่อน เราจะเทใส่ในถาดนี้นะ เพราะว่าประมาณเอาไม่หมดหรอก เพราะใส่มาม่าเยอะ น้ำตาลป้ายังละลายไม่หมด ต้มช่วยเลยจ้ะ เข้าไม่ได้จ้ะ ก็ยังไม่ใส่หมูกรอบเพราะอะไรรู้ไหม ป้าต้องการให้เขากรอบไง ถ้าลองใส่ลงไปข้าวเขาจะหายกรอบไง มันต้องข้าวให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อย ใส่ ข้าวน้อยๆพอ ข้าวนานเนี่ยคงหายกรอบ ถ้าใครกินเผ็ดนี่ ก็พริกป่นโรยได้นะ เดี๋ยวป้าทำไว้กลางๆก่อน ถ้าเขาจะกินเผ็ดก็ให้เขาเติมพริกป่นกันเอง ถ้าคนที่ไม่กินเผ็ดจะกินไม่ได้ไง นี่ก็เผ็ดกลางๆเลย แล้วก็ใส่พริกเยอะเลยเนาะ เขายากไหมเขาเยอะ ก็จะใส่ผัก ขึ้นช่ายลงไป ลงไปเคล้า ให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นช่ายมา เอาไว้แต่งหน้านิดหน่อย เออ ก็จะใส่หมูแล้วนะ ก็จะแบ่งใส่นะ เอาไว้แต่งหน้าหน่อย ไม่แต่งหน้าเลยจะไม่สวย หมูกรอบมันใส่เยอะหมูแพง หมูสองชิ้นเล็กๆร้อยกว่าบาท นะ ยำมาม่าเห็ดหมูกรอบ เห็ดหูหนูขาว นี่เห็ดหูหนูขาวนะ เดี๋ยวก็จะ ก็จะตัก เดี๋ยวขออนุญาตเอา จานก่อน ป้าตักแล้วจ้ะ ตักเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ขออนุญาตเขี่ยแบบนี้เลย แล้วก็ พริกที่เหลืออยู่จ้ะ โรยลงไปให้หมด แซ่บนะจ๊ะ หมูป้าจ้ะ หมู ใบขึ้นช่าย แล้วก็โรยหน้าจ้ะ นี่จ้ะ